tī ca dhammā ni saraṃ khāvan สิกขาปังสมาธิยังสารนันทชามิตาทิยาราริุเรนติสักรังเอาต่อไปจาุทมือบรลห้วินาทีแล้วอ